ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิตเราเนี่ยก็คือบ้านและก็ครอบครัวของเราครับผมคดีในวันนี้ที่ตังจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับครอบครัวที่ชื่อว่า Van Breda ครับผมครอบครัว Van Breda นะครับประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า คนครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชาย สอง คน ลูกสาวคนเล็กอีก หนึ่ง คน ครอบครัวนี้นะครับร่ำรวยมากๆครับเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่มันมีอยู่คืนหนึ่งครับมันได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นกับครอบครัวนี้ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับสายแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ปลายสายเนี่ยโทรมาจากหนึ่งในสมาชิกคนในครอบครัว Van Breda
One oh seven, what is your emergency?
I um, yeah. I need an ambulance. Lots of... We've been...
Need an ambulance.
Yes, please.
What's your name, sir?
Uh, Henry Van Breda. Someone has attacked my family in my house.
Okay, so you need the police or the ambulance.
Well, and an ambulance, please, yes.
Now, who is injured?
Um, I think everyone. One, four people, yes. Three adults and one teenage girl, yes.
Unconscious, huh?
Yes, and bleeding from the head, <laughs> please.
Are there any suspects on scene?
Uh, no, no, they ran away.
With what were they attacked?
I, um, uh, an, an act.
แพทย์ที่ตามมาช่วยเหลือนะครับเขาได้บอกว่าตอนที่เขาเข้ามายังบ้านหลังนี้เนี่ยนี่มันคือภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิตการทำงานของเขาตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรจะน่าสนใจแค่ไหนใครกันจะเป็นคนร้ายสำหรับวันนี้ครับในเวรชันสูตรตอนพิเศษตังจะพาเพื่อนๆมาชำแหละคดีนี้ไปพร้อมๆกันครับ The Van Breda Family Murders คดีการตายปริศนาครอบครัว Van Breda ครับ